สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ได้กุ้งอีกแล้วเด้อมื้อนี้ เนี่ย ตัวใหญ่งามๆ บัดทีนี้กินต่อกันหลายมื้อเด้พี่น้อง ก็สิเปิดสินายจักหน่อยแม่นบ่ ก้อยกุ้ง ขั่วกุ้งแม่นบ่ เพราะว่าน้ำกำลังเริ่มลดแล้ว ปู่ลาวไปใส่ <laughs> ปู่ลาวไปใส่ไซจ้า ไปใส่ซุมื้อเนาะ ปู่ลาวไปใส่เพราะว่า ไปใส่ไซทุกมื้อ ก็ได้มื้อละบ่หลายดอกจ้ะ อันนี้ก็ย่าลาวเลือกมาแล้วบัดนี้ มื้อเช้าอ้อมเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ทันได้มาส่องเบิ่ง มันก็สิมีตัวไปบ้านใหม่แน่ล่ะเนาะ แต่ว่าก็ลาวก็เลือกตัวงามๆสดๆมาล่ะ พุ้นน่ะ ตัวใหญ่ๆจ้ะ มึงเนี่ย ตัวใหญ่เด้ บ่ฝอยเด้ นะ เป็นตาทอดใส่ไข่แซ่บอยู่ บัดทีนี้สิถนอมอาหาร ถนอมอาหารแนวใดวะติ อ้อมสิเอาใส่ถุงแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ เอาไว้ถ้ากิน ตอนที่เฮาบ่มี ตอนที่เฮาอึดเนาะ จักหน่อยนี่ พอแต่น้ำลดปึ๊บนี่ก็บ่ได้ใส่ไซแล้วก็สิหากินยากแล้วจ้ะ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ แสดงว่าย่าลาวเลือกไอ้เศษขี้เหงื่อออกแล้ว ลาวบ่ทันล้างเนาะ เดี๋ยวอ้อมสิไปล้าง ล้างแล้วจั่งสิเอาใส่ตะแกรงแล้วจั่งสิเอามาใส่ถุง เมื่อกี้น้ำยังดำๆอยู่แสดงว่าเราบ่ทันล้างเอามาล้างให้มันสะอาด ใสกิ๊กซะก่อน โอ้ตัวใหญ่ เลือกหอยเลือก ปลาเน่าหอยเน่าออก เรียบร้อย ครับเข้าสู่ขั้นตอน บ่ต้องเฮ็ดถุงใหญ่สิเฮ็ดพอดีกินพอดีก้อย เอามาสิเฮ็ดจักสองถุง สิได้สองหรือได้สามล่ะถุงคือน้อย <laughs> อันนี้บ้านเฮาน่ะ ไปซื้อเขาเจ้าน่ะ ส่ำนี้ล่ะ20 บาท อันนี้ก็40 บาท แต่ว่าบ่โตใหญ่ปานนี้ ตัวฝอยๆ เฮาก็สิเอาไปน็อกเย็นไว้เลย ถนอมอาหาร เก็บไว้ได้กินโดนเด้จ้ะออมเคยเก็บไว้อยู่ แต่ว่าอย่าคั่วเด้อ อย่าคั่วอย่าตากแล้วเอาไปใส่เด้อ มันสิเว้า ถ้าเราเฮ็ดแบบสดๆแบบนี้แล้วเอาไปใส่ไว้ เพิ่นสิบ่เว้าเพิ่นสิแบบ คงสภาพอยู่นะ เพราะว่าก็เคยเก็บไว้อยู่ทุกปีล่ะ แล้วก็เอาไปกินโดนๆเอาออกมากินเทื่อละถุงสองถุง ก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอย่าคั่วถ้าคั่ว แมงคือกัน ถ้าคั่วแล้วเอาไปใส่ช่องฟรีซนี่เพิ่นสิเว้าเลย นี่จ้ะ เรียบร้อยบัดทีนี้บ่ต้องมัดยาก หรือผู้ใดอยากมัดก็ได้ แต่ออมว่าออมสิเฮ็ดแบบนี้นะแบบนี้นะ พับแบบนี้นะโอเค พับปากแบบนี้ โอ้ คือว่างดีแท้วะ ตู้เย็นว่างๆ เอาสั้นแบบนี้ดีกว่านะ เอาใส่แบบนี้ เออ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า